วันเร็ว
ไม่มีใครพูดอ่ะ
เอ็มพูดสวัสดีครับ FC ท่านเร็วกูพูด
หนึ่งสอง สาม
สวัสดี
action
สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
ค่ะ FC ทุกท่านวันนี้หนูจะมาตีผึ้งมิ้นกับพ่อที่นู่นมีน้ำเต็มเลยไป
วันนี้ นี่เดี๋ยวของก่อน
สวัสดีครับ FC ทุกท่านวันนี้เรามาตีผึ้งมิ้นกันนะครับ
เอาฟังไปดิ
อันนี้ก็จะมีน้องอันนี้น้องวานนะครับอันนี้น้องแชมป์อันนี้ก็น้องฟ้านะครับ
นี่น้องปีใหม่อันนี้น้องปีใหม่
อันนี้เป็นอุปกรณ์ของเรานะครับแชมป์นายโชว์อุปกรณ์หน่อย
ไอ้เครือ
อันนี้อุปกรณ์นะครับก็เป็นไม้ลำยาวลำนึงนะครับ ไม้ต้นกระถินนะครับ แล้วก็ฟางครับเดี๋ยวจะจุดฟางไล่ผึ้งไล่มิ้นนะครับไล่ผึ้งมิ้น
โอ้ย เพราะ ลัง
มี
ไป
มิ้น
หลังหนึ่งแล้วนี่หลังหนึ่งแต่ไม่มีน้ำ
เพราะลังอุ้ยพ่อหนูไม่กล้าไป
ไป ไป
หนูกลัวพึ่งต่อย
ตอนนี้เราก็เจอผึ้งแล้วนะครับ ผึ้งมิ้น
หลังมันนะ
เราตามหามา3 วัน 2 คืนนะครับเพิ่งจะเจอนะครับ นี่นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ นี่ นี่นะครับผึ้งมิ้นนี่ เห็นไหมครับ มันจะมืดๆนะครับจะย้อนแสงหน่อยไอ้รังนี้เราไม่เอานะครับ
เราจะไปเอารังที่มีน้ำ
เราจะไป
เราจะไปเอารังที่มีน้ำ
เอารังใหญ่นะครับไปพี่ใหม่ไป มา เดี๋ยวพอถ่ายคลิปอยู่อัพอะไรมา ครับเดี๋ยวไปกันเลยครับเดี๋ยวไปดูกันอีกหลังนะครับอีกหลังใหญ่ เราก็ตามหามาไล่วันแล้วนะครับเพิ่งจะเจอ
พอแล้วพรุ่งนี้ พอแล้วพรุ่งนี้
ไป
พอแล้วพรุ่งนี้มันจะต่อยหนูไหม
เดี๋ยวก็จะไปไกลสิ
มันจะไม่ต่อยใช่ไหม
ไม่ต่อยหรอกเดี๋ยวพี่แฟงพี่แชมป์เอาไฟเผาก็
ได้ไปแชมป์โดนต่อยเอง
หายมาแล้ว นี่ครับจะถึงแล้วนะครับนู่น
พอแล้วพ่อจะไปรถตรงไหน
เป็นอะไร เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงรอพ่อนี่ รอพ่อก่อนอย่าเพิ่ง
พวกพี่รีบมากเลยเหรอ นี่ก็คือทางที่นี่รังผึ้งนี้
ไปเช็ค
ไป
โยนมา
นี่นะครับนี่ ไปก่อนเราไปก่อนอย่าเพิ่งเดี๋ยวพ่อถ่ายคลิปก่อนยังไม่ต้องรีบใจเย็น
พอแล้วไปนี่ก็นะ
อุ้มน้องเลยอุ้มน้อง นี่ครับตอนนี้เราเจอแล้วนะครับ น้องกว้างเราเต็มพร้อมนะครับ น้องกว้างน้องแชมป์เราเต็มพร้อม
แม่อุ้มน้องดิ
นี่นะครับ
อันอุ้มน้องแล้วก็ไปนู่นอุ้มน้อง
เดี๋ยวจะพามาดูนะครับนี่ รังนี้นะครับนี่รังใหญ่นะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับรังใหญ่นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เราไม่ซูมอะไรเนี่ย นี่นะครับรังใหญ่นะครับ นี่นะครับนี่ นี่นะครับรัง ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยว เราก็จะมาลุยกันเลย เตรียมพร้อม
พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเค พ่อวานพาน้องไปอยู่นู้นมันล้มๆไป นี่ก็จุดแล้วนะครับ นี่ก็น้องแชมป์จุดแล้วนะครับ น้องแชมป์เราเซียนผึ้งนะครับ
ร้อน
น้องแชมป์ก็ค่อยแย่นะ แย่ข้างล่างมาแล้วลูกให้มันอย่างนี้ นี่นะ นี่นะครับน้องแชมป์ก็ลุยแล้วนะครับ น้องแชมป์ก็แย่แล้วนะครับ นี่นะครับ มาเลยบอกดูนะครับ นี่
ขวมาถือไปนี้ดีกว่า
เข้าไปที่ร่มๆนะพาน้องไปร่มๆลูก
ให้ควันมันโดน
แย่มันแย่ตรงนั้นนะแย่ตรงนั้นนะแย่ขึ้นยกขึ้นยกขึ้น แย่ขึ้น แชมป์นะหักกิ่งไม้แล้วน่ะ
นี่ยังไม่เมาเลยด้วย
มาแล้วไฟดับแล้วเนี่ยมาจับตรงเนี้ยตรงต้นหนามนะ พอแล้วไม่ต้องจุดแล้ว พอแล้วน้องแชมป์ไม่ต้องจุดละ หักเลยหักนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ หักข้างในดิ
ตรงนี้ครับ
นี่เดี๋ยวน้องแชมป์ก็จะเล่นแล้วนะครับ หักเลย เอาคว้าเอาไฟออกเลยลูกคว้าเอาไฟออกแล้ว เรียบร้อย ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับเอากิ่งไม้สะบัดสะบัดอันนี้ออก นี่เรียบร้อยนะครับ กิ่งไม้ไล่ตัว ไป ไปคว้า
ถือไฟเช็ค
มา ไป ไป อันนี้มันจะมีเมาน้ำไม่มีแล้วนะครับน้ำหมดไปแล้วมีน้ำปะแชมป์ ไม่มีแล้วด้วยไม่มีน้ำครับรังนี้ไป
เดี๋ยวจะหารังมัน
ไป รังนี้เราหามา3 วัน 2 คืนนะครับ เดี๋ยวจะดูก่อนนะครับว่ามีน้ำหรือเปล่าไหนดูดิมีน้ำป่ะ น่าจะไม่มีน้ำอ่ะอ๋อรัง
ไม่มีนะ
อ๋อรังไม่ค่อยมีน้ำเลยนะ รังมันแห้งแล้วนะไป
ทำไว้จริง
เนื่องจากว่าเรามาเจอช้าไปนะครับไม่ค่อยมีน้ำแล้ว อันนี้เราไม่แนะนำให้เด็กๆทำเองนะครับ ถ้าเด็กๆจะทำเองต้องมีผู้ใหญ่คุมนะครับ อันนี้คือ น้องแชมป์เราทำไปเยอะแล้วนะครับเราก็เลยปล่อยน้องแชมป์ทำได้ ถ้าเป็นเด็กๆคนอื่นที่ยังไม่เคยทำก็ ไม่แนะนำให้ทำเองนะครับต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าอันตรายนะครับ ถูกต่อยขึ้นไปหลายๆตัวนี่ก็เด็กบางคนก็แพ้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพักเข้าร่มกันครับร้อน เดี๋ยวเราจะดูอีกทีนะครับว่ามีน้ำด้วยแต่เมื่อกี้นี้ สังเกตดูไม่ค่อยจะมีน้ำมีน้อยนะครับ ไหนแชมป์พอดูนี่มีน้ำอ่ะ ไหนเอามาให้ FC ดูหน่อยมีน้ำอ่ะ
ไม่น่าจะมี
อ๋อรัง
มันกำลังจะยัง
มันค่อนข้างจะ รังค่อนข้างจะ แก่แล้วนะครับไม่ค่อยมีน้ำนะครับนะครับ เดี๋ยวขอแสงแดดนะ นี่นะ ไม่ค่อยจะมีน้ำแล้วนะครับ รังแก่ครับดูข้างในนะไม่ค่อยมีน้ำแล้ว
อุ้ยอุ้ยมันจะลง
ไม่ค่อยมีน้ำแล้วนะครับ โอเค
กิน
แชมป์ใครจะกินก็กิน
อะไรมึง เพราะมันจะ
เพราะว่าอะไรก็มีน้ำ
ก็ลองไม้ไม่เอาไม้มา เดี๋ยวลองกินดิเอาตัวเอากันมีน้ำเปล่าน้ำไม่มีแล้วมั้งแห้งน้ำแห้งหมดละ เด็ก
ในรังนั้นน่าจะมีน้ำ
ไง หวานปะ ไม่หวานเลยไม่มีน้ำแล้วอ่ะ ลองฉีกหลังออกดิฉีกหลังออก
ฉีกมาออกก่อน
ฉีกหลังออกกันฉีกหลังออกไปเลย ฉีกหลังออกไปเลยให้เลือดแต่หัวมันอ่ะ พี่ใหม่ระวังต่อยหนึ่งนะลูก
ไม่มีน้ำแล้ว
มีน้ำอ่ะเนี่ยน้ำเนี่ยนะเนี่ยน้ำยังมีนะ น้ำพอมีให้เห็นอยู่นะนะพี่ใหม่พักวันเหมือนนี่น้ำยังมีอยู่นะครับ นี่เด็กๆอร่อยแล้วนะครับตอนนี้ วัดกันยานะครับแชมป์เป็นไงบ้าง
อร่อยครับ
แชมป์ก็เล่นตัวอ่อนนะครับเพราะไม่ค่อยมีน้ำแล้วต้องกินตัวอ่อน นะคว้าดูดิ นี่ก็ยังเป็นน้ำอยู่นะครับนะ นี่นะครับ น้ำเหลือนิดนึงนะครับ
หวานเจี๊ยบ
โอ้มีตัวแล้ว
อร่อยกันเลยนะครับ
ปีนะ ก็ตอนนี้ปีเรานะ มันกูไม่กินอ่ะ
ผักหวานก็ปีใหม่ก็เล่นตัวอ่อนแล้วนะครับปีใหม่อร่อยป่ะลูกอร่อยเปล่า
โอ้ย
อร่อยปีใหม่บอกอร่อย ครับอร่อยเปล่า
อร่อยครับ
ตอนนี้เล่นตัวอ่อนกันแล้วนะครับไม่มีน้ำ ไหนควะอร่อยป่ะ
แล้วครับ
โอเค
บอกใครบอก
ปีใหม่เป็นไงบ้างอร่อยป่ะ
อร่อย
อร่อยโอเคครับ เอาจบคลิปนี้เป็นเท่านี้นะครับบ๊ายบาย FC แล้วลูก
บ๊ายบาย
บายบาย
บาย
บ๊ายบายเรียบร้อยแล้วนะครับ